เรียบร้อยแล้วก็ใส่จานนี่ครับทุกคน นี่คือเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนปลาทูทอดผัดพริกเกลือนะครับ เป็นอันที่เรียบร้อยน่ากินมากๆเลยทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทำเมนู ปลาทูปลาทู
Wow.
อยู่ใกล้ทะเลแล้วก็เมนูปลาทูแล้วก็วันนี้นะ ปลาทูทอดพริกเกลือนะทุกคนวันนี้เมนูนี้นะครับ ปลาทูนี้ก็ เอาไปทอดก่อนนะครับผมเอาไปทอดก่อนเมนูวันนี้ก็คือปลาทูทอดพริกเกลือนะทุกคนเนี่ยทำง่ายๆเมนูนี้ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากอร่อยด้วย กินกับข้าวสวยร้อนๆนะไปดูไปดูขั้นตอนการทำดีกว่าทุกคนไปกัน ได้ปลาทูมาแล้วทุกคน นี่แกะออกแล้วก็ดันอันนี้โป้งดันออกไป ทุกคนนี่ได้มาแล้วเห็นไหมได้มาแล้วครับ แล้วก็บ้านหน่อยนะทุกคน บ้านหน่อยบ้านหน่อย มาได้สองทีพอแล้ว นี่เปลี่ยนที่เรียบร้อยนะทุกคน เปลี่ยนที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะเอาไปทอดนะครับทุกคนทอดทอดแล้วก็ราดพริก น้ำมันร้อนแล้วก็ทอดปลาทูก่อนนะทุกคน ปลาทูได้แล้วก็ขึ้นมาพับไปก่อนนะทุกคน พับไปก่อนนะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับทุกคน ผัดพริกกระเทียมไม่หอมนะ เครื่องปรุงนี่ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนใส่ผงปรุงรสแล้วแต่ชอบนะใส่เยอะก็อร่อยเยอะผงปรุงรสนี่ก็ได้ แล้วก็ใส่รสดี เกลือป่นนะทุกคน เดี๋ยวน้ำตาลมาหน่อยนี่นะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้เองนะทุกคนง่ายๆง่ายมากๆ ใส่เครื่องปรุงให้เข้ากันนะ แล้วก็เอาปลาทูใส่ ทุกอย่างได้ที่หมดแล้วเราก็ใส่ปลาทูเลยนะทุกคนปลาทู โอ้สะบัดหน่อยทุกคน สบัดแค่นี้พอนะทุกคน แล้วก็ใส่จานเลยนะครับ
Wow.
เรียบร้อยแล้วก็ใส่จานนี่ครับทุกคน นี่คือเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนปลาทูทอดผัดพริกเกลือนะครับ เป็นอันที่เรียบร้อยน่ากินมากๆเลยทุกคน นี่ปลาทูทอดผัดพริกเกลือนะครับผมเมนูวันนี้นะทุกคน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะทุกคนก่อนจะลาจากกันก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้นะทุกคนเวลาลงคลิปมาใหม่จะได้แจ้งเตือนนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ